แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราจะมาอัปเดตตารางการโอนเงินของกลุ่มเปราะบางประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนะคะ สาม กลุ่มเปราะบางเงินอุดหนุนบุตร เบี้ยผู้สูงอายุ เบี้ยผู้พิการนะคะ สาม กลุ่มนี้เงินจะโอนเข้าบัญชีผู้ได้รับสิทธิ์วันไหน มาอัปเดตกันนะคะ และเช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ อัปเดตล่าสุดกลุ่มคนเปราะบางเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ หลายครอบครัวยังคงกำลังวางแผนการใช้เงิน โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบาง สาม กลุ่มที่รอกำหนดการจ่ายเงินจากรัฐบาลนะคะ คลิปนี้มาอัปเดตกัน ไปเริ่มกันที่เงินอุดหนุนบุตรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อัปเดตกันทั้งปีไปเลยนะคะ สำหรับเงินอุดหนุนบุตรประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รัฐบาลจะโอนเงินช่วยเหลือเข้าบัญชีในวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ และงวดต่อไปนะคะ เริ่มกันที่กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โอนในวันศุกร์ที่ เก้า กุมภาพันธ์นะคะ มีนาคมโอนในวันศุกร์ที่ แปด มีนาคม เมษายนโอนในวันพุธที่ สิบ เมษายน พฤษภาคมโอนวันศุกร์ที่ สิบ พฤษภาคม มิถุนายนโอนวันจันทร์ที่ สิบ มิถุนายน กรกฎาคมโอนวันพุธที่ สิบ กรกฎาคม สิงหาคมโอนวันศุกร์ที่ เก้า สิงหาคม กันยายนโอนในวันอังคารที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ สำหรับเงินอุดหนุนบุตรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปต่อกันที่เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยการโอนจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจะโอนให้แบบขั้นบันได โดยผู้สูงอายุอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีจะได้รับ หกร้อย บาท อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีจะได้รับ เจ็ดร้อย บาท อายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีจะได้รับ แปดร้อย บาท และสำหรับผู้ที่มีอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปจะได้รับ หนึ่งพัน บาทต่อเดือน ซึ่งปฏิทินกำหนดการโอนเงินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีดังนี้นะคะ ไปต่อที่เดือนกุมภาพันธ์กันเลยนะคะ โอนในวันศุกร์ที่ เก้า กุมภาพันธ์ มีนาคมโอนวันศุกร์ที่ แปด มีนาคม เมษายนโอนวันพุธที่ สิบ เมษายน พฤษภาคมโอนวันศุกร์ที่ สิบ พฤษภาคม มิถุนายนโอนวันจันทร์ที่ สิบ มิถุนายน กรกฎาคม โอนวันพุธที่ สิบ กรกฎาคม สิงหาคมโอนวันศุกร์ที่ เก้า สิงหาคม กันยายนโอนวันอังคารที่ สิบ กันยายน ตุลาคมนะคะ โอนวันพฤหัสบดีที่ สิบ ตุลาคม พฤศจิกายนโอนวันศุกร์ที่ แปด พฤศจิกายน และธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โอนในวันจันทร์ที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ และกลุ่มสุดท้ายเบี้ยผู้พิการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ สำหรับการโอนเงินช่วยเหลือผู้พิการในเดือนมกราคม สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด จะมีการโอนเงินเข้าบัญชีในวันที่ สิบ มกราคม โดยผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีจะได้รับเงิน หนึ่งพัน บาทต่อเดือน และผู้พิการที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปจะได้รับเงิน แปดร้อย บาทต่อเดือนนะคะ มาแล้วนะคะ อัปเดตปฏิทินการโอนเงินสำหรับ สาม กลุ่มเปราะบาง ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และอัปเดตปฏิทินการโอนเงินตลอดทั้งปีของ สาม กลุ่มเปราะบางนี้นะคะ เงินอุดหนุนบุตรเบี้ยผู้สูงอายุ เบี้ยผู้พิการนะคะ อัปเดตล่าสุด ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด